ถ้าคุณกำลังมองหาเหรียญที่ไม่ใช่แค่มีม แต่เป็นโปรเจกต์ AI บวกบล็อกเชนที่มีอนาคต วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ Mind of Pepe หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Dollar Mind นะครับ เหรียญ AI Agent ที่เปิด Presale แล้วตอนนี้ และนี่อาจจะเป็นจังหวะทองของคุณในการเป็นเจ้าของ Dollar Mind Mind of Pepe เนี่ยเป็นเหรียญที่ผสานเอา 2 เทรนด์ที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือตัวของ AI Agent แล้วก็ Blockchain มันไม่ใช่แค่มีม แต่มันคือการสร้าง agent อัจฉริยะที่ใช้โมดูล AI ขั้นสูง ขับเคลื่อนภายใต้เทคโนโลยีบล็อกเชนแบบ Decentralized โดยออกแบบให้สามารถ Staking ได้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของตัวของ Dollar Mind นะครับ เดี๋ยวเราไปดู White Paper ของเขากัน ตัวของ White Paper คุณก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านจากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตัวของ Mind of Pepe เนี่ยเป็นโปรเจกต์เหรียญคริปโตที่ผสมผสานกับ AI อัจฉริยะบล็อกเชนแล้วก็ Community ไว้ด้วยกัน เพื่อช่วยให้คนธรรมดาสามารถเข้าถึงข้อมูลลับที่มักมีแต่คนวงในเท่านั้นที่รู้ วิเคราะห์แนวโน้มตลาดแบบเรียลไทม์ด้วย AI ได้รับโอกาสลงทุนในเหรียญหรือโปรเจกต์ใหม่ก่อนใคร Mind of Pepe ทำงานอย่างไร ตัว AI ของ Mind of Pepe จะเก็บข้อมูลจากหลายแหล่งเช่น Twitter Telegram หรือว่า DApp แล้วก็วิเคราะห์แบบ Hive Mind นะครับ เหมือนสมองรวมของนักเทรดทั่วโลก แล้วก็ส่งสัญญาณข้อมูลสำคัญให้กับผู้ถือเหรียญ Dollar Mind เท่านั้นนะ พูดง่ายๆ คือคุณไม่ต้องตามข่าวเองให้เหนื่อย AI จะสรุปมาให้เลยว่าอะไรควรสนใจตอนนี้ จุดเด่นที่น่าสนใจของ Mind of Pepe นะครับ มันจะใช้ AI วิเคราะห์ตลาดทำให้รู้แนวโน้มก่อนใคร สามารถที่ staking ได้ล็อกเหรียญและรับเหรียญเพิ่มแบบ Passive Community เป็นศูนย์กลางได้ร่วมกิจกรรมแบ่งรางวัล ใช้ Ethereum ERC20 ใช้งานง่ายเชื่อมกับ MetaMask ได้เลย แล้วก็ไม่มี Presale ลับนะครับ ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม แผนในอนาคตของ Mind of Pepe ก็จะมี 3 เฟสหลักๆ ด้วยกัน เฟสแรกก็คือตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็คือเรื่องของ Presale นะครับ จะหมดเขตในเดือนหน้านี้แล้วนะ ก็จะเปิดขายตัวของ Dollar Mind ก่อนพร้อมกับเปิดระบบ Staking ด้วย แล้วก็ Launch หรือว่านำเหรียญลงไปในตลาด DEX แล้วก็ CEX นะครับ เช่น Pancake Swap หรือว่า Binance และสุดท้ายก็จะเป็นสเต็ปสุดท้ายที่เขาจะทำก็คือเปิดใช้งาน AI เต็มรูปแบบวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ป้อนข้อมูล Insight ของตลาดคริปโตให้กับผู้ถือเหรียญนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์มากแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะ Presale ช่วงนี้ก็มาดูกันว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้าง เพราะเป็นคริปโตมูลค่าเหรียญอาจจะลดลงนะครับ โปรเจกต์อาจจะหยุดพัฒนาได้ ไม่มีการคุ้มครองตามกฎหมายทางการเงินของ EU แต่ตัวของผู้ซื้อเองถ้าคุณ Presale ไปแล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถที่จะขอเงินคืนได้ภายใน 14 วัน สรุปง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ข่าวก่อนใคร ไม่อยากตกขบวนเหรียญใหม่ๆ และอยากให้ AI ช่วยวิเคราะห์ทุกอย่างให้แบบไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟเอง Mind of Pepe คือเหรียญที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณได้เปรียบในตลาดคริปโต โดยไม่ถ้าใครสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์จากลิงก์ในวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดซื้อด้วยบัตรหรือว่าซื้อด้วยคริปโต ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของเหรียญดอลลาร์ไมล์ตัวนี้ได้แล้ว อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ